มาแล้วค่ะ นี่คือวิธีหั่นต้นหอมให้เป็นฝอยด้วยฟลอปปี้ดิสค์ค่ะ ก่อนอื่นแยกส่วนที่เป็นโลหะของฟลอปปี้ดิสค์ออกมาก่อน จากนั้นก็ล้างส่วนที่เป็นโลหะนั้นให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำไปขูดต้นหอมจากบนลงล่าง จากบนลงล่างไปเรื่อยๆ จะหนาหรือบางก็ได้ทั้งนั้นค่ะ และแล้วเราก็จะได้ต้นหอมหั่นฝอย ไม่ว่าจะเป็นฝอยเล็กหรือฝอยใหญ่ก็สามารถทำได้ทั้งนั้นค่ะ และนี่ก็คือการหั่นต้นหอมให้เป็นฝอยด้วยฟลอปปี้ดิสค์ค่ะ
การหั่นต้นหอมให้เป็นฝอยเป็นงานที่ใครก็ทำไม่ได้นอกจากแม่ของเรา เมื่อลองนำมาเปรียบเทียบกับฝีมือของแม่แล้ว เป็นไงบ้างครับ แม้จะใช้มีดไม่เก่ง แต่ถ้ามีฟลอปปี้ดิสก์แล้วก็คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหั่นฝอยต้นหอมได้เหมือนกันครับ